ค่ะในเรื่องของการเลือกข้อมูลจาก สอง ตารางนะคะ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าตารางของเราเป็นยังไงนะ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างตาราง Product กับตาราง Category นะคะ Category ก็คือตารางประเภทสินค้านั่นแหละ ตาราง Product ก็คือตารางสินค้า เราต้องรู้ความสัมพันธ์มันก่อนเนาะ ประเภทหนึ่งประเภทนะคะ มีสินค้าได้หลายรายการ ดังนั้นก็จะเป็น หนึ่ง ต่อ n ใช่ไหม ทีนี้ในการสร้างความสัมพันธ์ของตารางทั้งสองนะ ก็จะเชื่อมกันผ่านคีย์หลักนะคะ ดังนั้นที่อาจารย์เคยให้ท่องตอนเอาไปสร้างใน Access จำได้ไหมนะคะ ก็คือคีย์หลักฝั่งที่หนึ่งจะต้อง Copy ไปไว้ฝั่งที่ N ดังนั้นในตาราง Product หรือตารางสินค้า คุณจะต้องมีรหัสประเภทสินค้าอยู่ในนั้นด้วย สองตารางนี้ถึงมีความสัมพันธ์กันเนาะ ทีนี้กลับไปดูนะคะที่ตารางตัวอย่างเขาให้นะคะ ก็เป็นตารางในเว็บของ ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม นั่นแหละ ก็จะมีตารางให้มา fix นะ ให้มาดูที่ตาราง Category ก่อน ตารางประเภทสินค้าของเขาเนาะ ก็ประกอบไปด้วยรหัสประเภทสินค้า Category ไอ ดี เห็นไหม แล้วก็ชื่อประเภทสินค้า แล้วก็คำอธิบายเนาะ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เป็นไร ให้รู้ว่ามันมีหัวคอลัมน์ว่าอะไรนะคะ อย่างเช่น Category ไอ ดี ที่หนึ่ง ก็คือเป็นพวก beverage เป็นพวก soft drink coffee อะไรแบบนี้ หรือประเภทที่แปด ก็คือพวก seafood พวกอาหารทะเลอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือประเภท ต่อมาประเภทสินค้าไปแล้ว มาดูที่ตารางสินค้าหรือตาราง Product บ้างนะคะ ในตาราง Product ของเขาก็จะมีข้อมูลนะ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า Supplier ไอ ดี ก็คือสินค้าเนี้ยมาจาก Supplier ไหนนะคะ แล้วก็เห็นไหมมี Category ไอ ดี ก็คือรหัสประเภทสินค้า แล้วก็มี Unit แล้วก็มี Price นะ Unit ก็คือหน่วยเรียกเนาะ แล้วก็ Price ราคา ให้ดูที่อาจารย์บอกความสัมพันธ์ หนึ่ง ต่อ n คีย์หลักฝั่งที่หนึ่ง รหัสประเภทสินค้าต้องมาอยู่ในตารางฝั่งที่ n ก็คือตารางสินค้าด้วย สองตารางนี้มันถึงมีความสัมพันธ์กัน แล้วเวลากรอกลง Database มันก็จะเอาแค่รหัสประเภทสินค้ามา ก็รู้ว่ารหัสที่หนึ่งเป็น beverage นะ รหัสที่แปดเป็น seafood นะนะคะ ทีนี้เราจะสมมุตินะคะ แต่แต่ก่อนก็จะเรียกข้อมูลจากทีละตาราง แต่ถ้าอาจารย์ต้องการเรียกข้อมูลจากทั้งสองตารางเลยนะคะ จะทำยังไงนะคะ ก็คืออาจารย์อยากได้ทั้ง category ประเภทแล้วก็สินค้ามาด้วยนะคะ โจทย์ข้อแรกการเลือกข้อมูลทุก field จากสองตารางนะคะทำยังไง ก็คือ select star from แล้วตามด้วยชื่อ table ทั้งสองตารางเลยนะคะ select ตาราง select star from product ใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็ comma เลือกอีกตารางหนึ่งก็คือตาราง category นะคะก็พิมพ์ นะคะ จริงๆ อันนี้มันใส่ให้เรานะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะไอ้วงเล็บเปิดปิดเนี่ยนะคะ แล้วกด run นะคะ อันนี้คือข้อมูลมันก็จะมาทั้งหมด ข้อมูลส่วนแรกอันนี้เป็นของตารางสินค้า ข้อมูลส่วนที่สองนะคะ มาจากตารางประเภทสินค้าถูกไหมนะคะ สองตารางนี้ก็จะมาเหมือนกันนะคะ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดอาจารย์ต้องการเลือกแค่บาง field อะไม่เอามาทั้งหมดอาจารย์จะทำยังไงนะคะ อย่างเช่นอาจารย์ต้องการเลือก product ไอ ดี product name ก็คือรหัสสินค้า ประเภทสินค้า แล้วก็รหัส category คือรหัสประเภทสินค้า แล้วก็ชื่อประเภทสินค้ามาเท่านั้น จะทำยังไง ก็คือต้องการเอามาแค่สี่ field เนี้ยเท่านั้น คือตารางมันมีข้อมูลเยอะมาก แต่เราต้องการแค่สี่ field นะคะ การเลือกสองตารางนี้มันจะยากนิดนึงนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อน โดยที่มันจะต้องกำหนด key ที่มันเชื่อมมาหากันด้วยนะยกตัวอย่างโค้ดนี้ อาจารย์อยากให้เราเรียนรู้โค้ดนะว่ามันมีที่มายังไงนะคะ ก็คือเขาจะใส่คำสั่ง select นะ ตามด้วยชื่อตารางก่อน แล้วก็ใส่จุด select นะคะ อย่างเช่นตาราง product จุด field ไหนล่ะ product ไอ ดี นะ comma field ที่สอง ตาราง product นะ dot product name นะคะ พอมาสองตารางแล้ว มันจะงง เอส คิว แอล มันจะงงว่า เฮ้ย คุณเอาข้อมูลมาจากตารางไหน ดังนั้นต้องใส่ชื่อตาราง แล้วก็ใส่จุดให้มันรู้นะคะ ใส่ชื่อตารางแล้วก็ใส่จุดให้มันรู้ว่าคุณมาจากไหน อันนี้เป็นชื่อตารางนะคะ ตาราง product มาจากตาราง product นะที่ field product ไอ ดี product ที่ field product name product ที่ field category ไอ ดี นะ ต่อมาตารางที่สองเราก็ใส่ชื่อตาราง category แล้วก็จุด category name อันนี้มาจากอีกตารางหนึ่งไงนะคะ การเลือกก็มีเท่านี้ เลือกระบุชื่อตารางก่อน จุดชื่อ field นะคะ ต่อมา from ก็คือมาจาก table ไหนบ้างล่ะ ก็คือมาจาก product แล้วก็มาจาก category นะคะ ต่อมาใส่คำสั่ง where อันนี้ดอกจันเลยก็คือสำคัญมากๆนะคะ ต้องเชื่อมผ่าน key ที่มันเชื่อมหากันนะคะ สองตารางนี้อะไรที่มันเชื่อมหากันล่ะ ก็คือรหัสประเภทสินค้าถูกไหม เชื่อมกันผ่านรหัสประเภทสินค้า ก็คือใส่ where where ที่ตารางที่ หนึ่ง ก็คือตาราง product dot category id key ที่มันเชื่อมกันไปเท่ากับตารางที่ สอง นะคะ dot category id นะคะ ก็คือต้องระบุชื่อตารางที่ หนึ่ง dot ชื่อ key key หลักที่มันเชื่อมมาหาตารางที่ สอง นั่นเองนะคะ อันนี้อาจารย์ให้เราศึกษาข้อมูลไว้นะคะ แล้วก็จะออกข้อสอบ หนึ่ง ข้อนะคะ แล้วก็ลองรันโดยการก๊อปคำสั่งนี้ไปวางนะคะ สมมติอันนี้เลือกจากทุก field ใช่ไหม สมมติถ้าเราเลือกแค่บาง field ล่ะ อาจารย์ก็จะลบคำสั่งว่า star ออกเนาะ สมมติอาจารย์ต้องการเลือกรหัสประเภทก็มาวางก่อน รหัสประเภท กับไปขอโทษ เลือกรหัสสินค้า แล้วก็ชื่อสินค้า ใช่ไหม แล้วก็รหัสประเภท เอามาวางก่อนสิ่งที่เราอยากรู้ แล้วก็ชื่อประเภท อาจารย์เอามาวางก่อนนะนะคะ คั่นด้วยคอมมา field สุดท้ายหมดแล้วไม่ไม่คั่นนะคะ จากตารางไหนบ้าง ตาราง product แล้วก็ category แล้วก็ต้องมีคำสั่ง where w h e r e นะคะ ทีนี้เราต้องมาดูตอน select ก่อน เอ๊ะ พวกนี้มันมาจากตารางไหนเนาะ อาจารย์ก็ก๊อปชื่อตารางมันมาก่อน product dot product id product name ก็มาจากตาราง product i product เฉยๆ category id มันมันอยู่ทั้งสองตาราง เลือกตารางไหนก็ได้นะคะ อาจารย์ก็อาจจะเลือก category นี้มา ตาราง category dot category id ตาราง category dot category name ก็คือชื่อ field ชื่อตาราง แล้วก็ชื่อ field ใส่ให้มันก่อน มาจากตารางไหนบ้างล่ะ อันนี้ก็คือตารางที่ หนึ่ง แล้วก็ตารางที่ สอง ต่อมานะคะ เงื่อนไข where ก็คือต้องระบุ key ทั้งสองตารางนี้ที่มันมีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็ต้องย้อนกลับมาดูทฤษฎีของเราเนาะ ที่สองตารางนี้นะคะ เชื่อมกันผ่านรหัสนะ category ซึ่งในตาราง product ก็จะมีรหัสประเภทสินค้าก็คือ category ไอ ดี มาอยู่ที่ตารางนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นก็คือทั้งสองฝั่งมีรหัสประเภทสินค้าเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเวลาเขียนนะคะ ก็คือคุณต้องระบุนะคะที่ category ไอ ดี ของตารางฝั่งซ้ายเท่ากับตารางฝั่งขวา ต้องใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะ คีย์ที่ที่มันเชื่อมหากันเนาะ ทีนี้ต้องระบุชื่อตารางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้วย ก็คือตาราง product dot category ไอ ดี นะคะ ไปเท่ากับตาราง category dot category id พูดง่ายๆก็คือตาราง product อะที่ field category id มีเหมือนกันนะ ไปเท่ากับที่ตารางประเภทสินค้าที่ field รหัสประเภทสินค้านะนะคะ อันนี้คือจำเป็นมากๆเลยต้องใส่นะคะ แล้วกด run นะคะก็จะโชว์ข้อมูลจากทั้งสองตารางมาแล้วเนาะ อันนี้ก็คือให้เรารู้หลักในการสร้างสองตารางที่เชื่อมหากันนะคะ ก็จะใช้เทคนิคแบบนี้เนาะ สรุปก็คือให้มันมีชื่อตอน select ให้มันมีชื่อตาราง แล้วก็ชื่อ field ตอนคำสั่ง where ก็ต้องเอา key ที่มันเชื่อมหากันนะคะ ที่มันเท่ากันไปเชื่อมหากันด้วย นั่นเอง ทีนี้ใน Access เนาะใน Access อาจารย์ยังไม่เคยสอนการจอยใช่ไหมนะคะ สมมติคุณมีตารางที่มันมีความสัมพันธ์กัน อย่างเช่น ตาราง Product เนาะกับตาราง Product Type ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ใน Access เนี่ยมันจะมีคำสั่งที่เราสามารถ create ขึ้นมาแบบอัตโนมัติได้เหมือนกันเนาะก็มาที่ Query Design อันนี้สมมติคุณสร้างตารางไว้แล้วนะ ให้คุณลองไปเข้าตารางการขายของคุณก็ได้ที่อาจารย์เคยพาทำนะคะ แล้วคุณก็มา create แล้วก็มา query design คือออกแบบ query ลองดูถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะออกแบบ query นะจิ้มหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้อาจารย์นะคะ ขอปิดไปก่อนตัว query เนาะเดี๋ยวมันมีหลายอัน โอเค query หนึ่งของอาจารย์ ตัวมันจะมีคำว่า query ด้านล่างก็คือเราจะพิมพ์โค้ดเอง หรืออีกแบบหนึ่งนะคะเอ่อตัวที่เป็นรูปไม้บรรทัดตัวเนี้ย ที่เป็นรูปไม้มุมล่างสุดทางขวานะ มุมล่างสุดทางขวานะคะ อาจารย์เลือกนะคะ ตาราง product อาจารย์จิ้มเข้ามา ขอโทษค่ะ อาจารย์ลากเข้ามาค่ะ product แล้วก็ product type ลากเข้ามาลูก ขอ product type ประเภทสินค้าอยู่ทางซ้าย product อยู่ทางขวานะคะ ถ้าเกิดอาจารย์อยากแสดงข้อมูลนะ จากสี่ field ก็คือตารางประเภทสินค้าอาจารย์เอาจิ้มที่รหัสประเภท จะเกิดข้างล่างนะคะ ว่าคุณเลือกอะไร แล้วก็ชื่อประเภทมา ตารางประเภทอาจารย์เลือกมาสอง field นะ ตารางสินค้าอาจารย์ก็จะเลือกสอง field ก็คือ product no แล้วก็ product name เหมือนกัน เอาราคาอีกก็ได้ cost price ราคานะคะ อาจารย์จิ้มเฉยๆนะคะ ไม่ต้องเขียนโค้ดเลย แล้วเราย้อนกลับมา มาที่มุมขวานะคำว่า เอส คิว แอล ปุ๊บ มัน generate code ให้เราเลยนะคะ มัน generate code ให้เราเลย แล้วตามทฤษฎีที่เราเรียนเลยนะ ก็คือ product type ก็คือชื่อตารางนะคะ แล้วก็ dot ชื่อ field เห็นไหมชื่อตาราง dot ชื่อ field เนาะตาราง product type อาจารย์เลือกมาสอง field ต่อมาตาราง product อาจารย์เลือก product no นะ product name แล้วก็ cost price อาจารย์เลือกมาสาม field ที่มาจากตาราง product นะคะ แต่มันต่างกันตรงนี้ from ก็คือจากตารางไหนล่ะนะคะ จากตาราง product นะแต่มันต่างกันตรงที่มันใช้คำว่า inner join inner join ก็คือการ join ตารางเหมือนกันนะคะ แล้ว where มันเปลี่ยนเป็น on นะคะ on นะตามสองตารางนี้เชื่อมหากันผ่าน key ก็คือรหัสประเภทสินค้า คือตารางฝั่งซ้าย product นะที่ field รหัสประเภทสินค้า ไปเท่ากับตารางฝั่งขวา คือตารางประเภทสินค้าที่ field รหัสประเภทสินค้าเหมือนกันนะคะ ต่างกับที่เรียนตะกี้ก็คือ ตัวนี้จะใช้คอมมาใช้ได้เหมือนกันคอมมาและ on ที่อาจารย์สอนตะกี้เป็น where นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ก็สามารถ run โค้ดได้เหมือนกันเนาะมาที่ดีไซน์กด run นะคะ ข้อมูลก็มาเหมือนกัน ชื่อประเภท รหัส ชื่อสินค้า แล้วก็ราคา อันนี้มาจากสองตารางนะ ตาม field ที่เราต้องการนะคะ อันนี้อาจารย์อยากให้เรารู้คร่าวๆไว้นะคะ ว่ามันมีที่มายังไงเนาะ การเชื่อมสองตารางมันมีที่มายังไง ซึ่งอาจารย์เอาใส่ในชีตแล้วนะคะ ในเนื้อหานะคะ ซึ่งการ inner join ก็เหมือนกันนะ การ inner join ก็เลือกเหมือนกันนะคะ เลือกทั้งหมดนะ จากตารางไหนบ้าง แล้วก็จะใช้ on แทน ข้อสอบที่อาจารย์จะถาม อาจารย์ก็จะถามว่าอะไรที่มันเชื่อมหากันนะคะ อะไรที่มันควรจะเชื่อมหากัน ควรจะเขียนโค้ดยังไงเนาะ ประมาณนี้นะคะ ให้อาจารย์จะออกแค่หนึ่งข้อในในการเลือกจากสองตารางจะออกแค่หนึ่งข้อนะคะ